อากาศร้อนติดแอร์ไม่ได้ ใช้พัดลมไอเย็นตัวนี้สิครับ เป่าลมเย็นโดยรวมให้กับพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องอากาศร้อน เช่น พื้นที่รับประทานอาหาร จุดร้านอาหารที่เป็นพื้นที่บริการลูกค้า อันนี้เป็นตลาดนะครับ เราติดตั้งเนี่ยฮะเป่าลมเย็นไปไกลๆเลยครับ นี่เป่าได้ถึง 15-20 เมตรเลยนะฮะทำให้ลมเย็นนั้นไปกระจายอย่างทั่วถึงภายในตลาดภายในพื้นที่กินข้าวรับประทานอาหารจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งของลูกค้านะครับ อากาศมันร้อนครับไม่มีใครอยากจะมาเดิน มาเดินก็รีบๆกินรีบๆไปนะครับ ก็ทำให้ธุรกิจเราขายของได้ยอดขายน้อยลงนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้มันก็ช่วยให้ลูกค้าช้อปปิ้งมีความสุขอยู่ได้นานขึ้นทำความเย็นได้ประมาณ 28-29 องศานะครับ เป่าลมได้ประมาณ 15-20 เมตร ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าประมาณ 3 บาทต่อชั่วโมงต่อตัวนะครับ อันนี้ท่านใดสนใจอยากจะนำไปใช้ในร้านอาหารตลาดแผงค้าต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาอากาศร้อนเพราะเราติดแอร์ไม่ได้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ ใครอยากจะพูดคุยสอบถามโดยตรงไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ มีเบอร์โทรอยู่ก็กดโทรเลยครับ จะได้คุยพูดคุยกันเลยว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน โชคดีมีเงินใช้นะครับ ผมเอกไอน้ำ